As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare,
สวัสดีค่ะ พบกับคณะในรายการ English with DELC Club ที่ภาษาอังกฤษดีๆ ที่จะทำให้ทุกคนได้เรียนภาษาอังกฤษง่ายๆไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมาฝากทุกๆท่านนั้น เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอเสนอคำว่า adverse และ averse ค่ะสองคำนี้นะคะ ออกเสียงใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ แต่ความหมายต่างกันนะคะสำหรับคำแรกค่ะ adverse สะกดว่า A D V E R S E อ่านว่า adverse เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ แปลว่า ตรงกันข้าม หรือเป็นผลร้าย คำที่สองนะคะ averse สะกดว่า A V E R S E อ่านว่า averse เป็นคำคุณศัพท์เช่นเดียวกันค่ะ แปลว่า ซึ่งไม่ชอบ หรือซึ่งคัดค้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันนะคะ Is there any adverse reaction? ประโยคนี้แปลว่า มันมีการตอบสนองที่เป็นผลร้ายบ้างไหม มาดูกันอีกประโยคนะคะ He is not averse from meditating every day. ประโยคนี้แปลว่า เขาไม่คัดค้านการนั่งสมาธิในทุกๆวัน เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ Adverse เป็นผลร้าย averse ซึ่งคัดค้าน ฝึกไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของ English with DELC Club แล้วค่ะ ยังไงก็กลับมาพบกันใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปค่ะ ก่อนปิดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันด้วยคำสอนอันทรงคุณค่าของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยุงค่ะ สวัสดีค่ะ
Everyone who is born will eventually die. We all have to die, but no one knows when his time will come. ในเมื่อเกิดมาแล้ว ทุกคนก็ต้องตายทั้งนั้น ตัวเราเองก็ต้องตายด้วย และก็ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ Because of this, we must do all we can to accumulate as much merit as possible. Merit is the only possession we can take with us after we die. เราต้องขวนขวายหาบุญกุศลติดตัวเราไปมากๆ สมบัติอย่างอื่นเราก็ไม่สามารถนำติดตัวไปได้ We are the way we are because of what we have done. Learn to endure it. Do the best you can for yourself. Do the best you can for everything. Good things will eventually come to you. เราเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้ก็ต้องทนเอา ทนเอาเถิด ทำให้ดีที่สุด แล้วพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด ในอนาคตข้างหน้าจะได้แต่สิ่งดีๆ You will die no matter whether you do it or not. It is better to do it and do it well. เราทำก็ตาย ไม่ทำก็ตาย ฉะนั้นเราทำดีกว่า ทำสุดความสามารถของเรา ให้ไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด
Ice, sweet as sugar and everything nice. As old as time, as straight as a line, as royal as a queen, as buzzed as a bee, as stealth as a tiger, smooth as a glider, pure as a melody, pure as I wanna be.